วันนี้เรามาดูรถเก่าพี่เอกภูริพัฒน์เอารถมาให้ test ในการล้างห้องเครื่องว่าล้างแล้วมันจะติดหรือเปล่านะสำหรับรถเก่า เดี๋ยวมาดูรถเก่าก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาลองตัวนี้เป็น4อะไรวะเนี่ยเครื่อง 1,300 4 EFE รถเก่าล้างห้องเครื่องจะติดไหมแต่ว่าเราต้องมาคุมเรื่องจานจ่ายก่อน อันนี้เปลี่ยนมาใหม่ใช่ไหมเนี่ยพี่
ใหม่หมด
ใหม่หมดใช่ไหม
อ่า
ดูล้างเครื่องนะเครื่อง ดูเครื่องสกปรกมาก
<laughs> อ่า
เดี๋ยวมาลองล้างกันดูสตาร์ทติดเลยไหมรถเก่านะสำหรับรถเก่าแต่ว่าเราต้องมีสูตรนิดนึงเราต้องปิดพวกจานจ่าย
อ้าวลอง อันนี้เป็นหนูลองยาเลยไหมเนี่ย
ใช่หนูลองยาเดี๋ยวผมจัดให้ถ้าพี่เอกอยากให้จัดเดี๋ยวผมจัดให้
อ่าโอเค <laughs> ลองดู
<laughs> ลองดูนี่น้ำยา คาแคร์ไม่มีคนอยู่ เอาน้ำยาเขามาเล่น เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวผมเปิดลมก่อน โอเค จัดให้เดี๋ยวเป็นหนูลองน้ำยามันต้องมีอะไรตื่นเต้นสักนิดนึงนะที่พี่เอกชอบ
ไม่คุมไม่คุมก่อนเหรอ
ของ ฮะ
เล่นเลยเหรอ
เล่นเลยได้ไหม
คุมดีกว่า
<laughs>
<laughs> ช่างไม่อยู่ด้วยนะ
แต่จริงๆอ่ะมันก็ต้องคุมอยู่แล้วแหละตามเบสิก เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่นะถ้าเราไม่คุม เดี๋ยวคุมก่อนตรงนี้เปียกไม่เป็นไร ดูนะว่าเครื่องรุ่นเก่าจะติดไหมกล่องไฟอยู่ตรงนี้ กล่องฟิวแล้วก็แบตเตอรี่หัวเทียนอยู่ตรงนี้น้ำไม่น่าจะเข้าอันนี้คือหัวฉีด อยากฉีดได้ไหม
ไม่ได้แล้ว เข้าแน่นอน
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูว่าเนี่ยระบบไฟมันจะใช้ได้ปกติไหม
เออ
ลองดูนะ เดี๋ยวผมจะดองน้ำยาตัวนี้ไว้ก่อน ให้มันดูสะอาดสะอาด ไม่ได้มาขายน้ำยานะแต่ผมจะมาลองรถเก่าๆเนี่ยล้างห้องเครื่องมันจะเป็นไง ทางอยากลองจัดให้ จะลงน้ำยาไว้สัก10 นาทีแล้วเราเดี๋ยวเรามาฉีดล้างกันที่อยากลอง เดี๋ยวเราดูกัน เราจะอัดแบบน้ำแรงๆเลยนะเอาแรงๆนะพี่
เอาเลยเอาให้พังเลย
เอานะ มาลุ้นกันทีนี้ว่ารถมันจะติดไหม
เออ
เป่าสักหน่อยไหม พี่ว่าติดปะ
50 50ฉีดขนาดเนี้ย
ลองดู
มา
เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ
เอาเลยหนึ่งสองสาม กูว่าแล้ว <laughs> เฮ้ย ติดติด หัวฉีดเอ้ยหัวเทียน
น้ำเข้าหัวเทียนหน่อยนึง มันน่าจะเป็นไอระเหยนิดนึงอ่ะ แต่ติดนะติด
โอเค ติดเดินเรียบอยู่
ผ่าน
ควันขโมงเลยเห็นปะมันเดินไม่ครบอ่ะเดินไม่เรียบ
สรุปคือตอนนี้เครื่องสะอาดหมดจด แล้วก็สตาร์ทติดนะครับไม่มีปัญหาแน่นอนสำหรับรถคันนี้ <laughs> ต้องขอบคุณพี่เอกด้วยเอารถคันนี้มาให้ทดลอง
โอเค
ยังไงก็ถือว่าโอเคเลยก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับรถ3ห่วงคันนี้เป็นเครื่อง4 4อะไรวะ 4E 4E FE เป็นเครื่อง
CE
1.3 โอเคสรุปผ่านนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวผมจะมีคลิปแบบลุ้นระทึกแบบนี้มาให้ดูอีกแล้วกันนะครับนี่ก็ถือว่านิ่งนะ
อืม
น้ำไม่ได้เข้าหัวเทียนอะไรมากมายเพราะว่าเราก็ได้ปิดหัวจ่ายจานจ่ายไว้แล้วก็ไม่เน้นตรงนี้นะครับสำหรับล้างเครื่องยนต์รถรุ่นเก่าๆนะ
อ่า อืม
แล้วก็เราอย่าไปเน้นเรื่องหัวฉีดมากถ้าเราเน้นเนี่ยเราก็ปิดระบบไฟก่อนแล้วเราก็ อย่าไปเน้นเรื่องไดชาร์จแล้วก็หัวฉีดเนี่ยรถเก่าสามารถล้างห้องเครื่องได้นะครับไม่มีปัญหาแน่นอนแต่ล้างบ่อยผมบอกเลยนะครับล้างบ่อยก็ไม่ดีนะครับ
ปลั๊กแตก
ล้างบ่อยเดี๋ยวก็จะทำให้พวก ลูกปืนพวกอะไรเงี้ยแห้งแล้วก็มีเสียงดังนะครับแต่ว่าล้างนานๆล้างทีได้นะครับสำหรับรถรุ่นเก่าแต่ถ้าสำหรับรถรุ่นใหม่เนี่ยก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญล้างดีกว่านะครับแล้วก็มันจะมีระบบ เขาเรียกว่าล้างระบบเย็นน่ะ ล้างแล้วมันก็จะระเหยไปแต่ว่าสำหรับรถรุ่นเก่าๆล้างแบบนี้ได้นะครับแต่มันก็เสี่ยงนิดนึงแต่ว่าเราสามารถปิดระบบไฟได้เลยได้แต่รถใช้ได้ปกติครับไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันมาตลอดครับอ่ะสรุปรถเก่าล้างเครื่องได้ครับแต่ว่าเราต้องระวังเรื่องระบบไฟนิดนึงรถทุกรุ่นระบบไฟเนี่ยเราต้องระวังหมดทุกอย่างนะครับทุกรุ่นแหละครับแต่ว่าล้างบ่อยก็ไม่ดีก็อย่างว่าแหละครับแต่ว่าผมก็พยายามจะทำความสะอาด ให้ดูเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ